คนค้นคน
ตอนนี้2 ทุ่มกว่าๆนะครับ หอฉันชั่วคราวที่โรงเรียนบ้านปากลิ้นทองนี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังกลายเป็นที่จำวัดชั่วคราวนะครับ ของ คณะสงฆ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับ วันนี้ต้องมาจำวัดกันที่นี่เหรอครับ
ครับ
กี่รูปครับท่านครับ
<laughs> มากันประมาณ10 รูปครับ 10 กว่ารูปนะ
10 รูปอ๋อ
ครับ
นี่ทำไมไม่จริงๆวัดก็อยู่ไม่ไกลจาก ที่โรงเรียน
เป็นแรงใจให้โยมที่มาครับเป็นกำลังใจกันอยู่ครับก็มีพระมาอยู่ด้วยมันก็อุ่นใจนะครับแล้วก็พระก็เป็นโต้โผในการจัดงานนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
โยมก็คงอยากเห็นพระเดินไปเดินมาบ้างครับ
เออนี่ก็คือจำวัดที่นี่
ครับผม
อ๋อแล้วนี่ต้องไปประชุมหรือว่ายังไงต้องวางแผนยังไงต่อไหมครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
ก็หลังจากที่ กิจกรรมเสร็จเนี่ยครับก็สตาฟทุกคนก็ได้มีประชุมเพื่อที่จะเตรียมงานวันพรุ่งนี้ครับ
อืม ถ้าวันนี้1วันที่มันผ่านไปนี่ถือว่าตามเป้าหมายที่วางไว้หรือเปล่าครับสำหรับกิจกรรม
ได้ตามเป้าหมายในระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่าเป้าหมายคือต้องการให้ทุกคนเดินเข้าไปในป่าแล้วก็ได้เห็นสภาพพื้นป่าที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีส่วนในการปลูกถั่วเพื่อที่จะรักษาหน้าดินครับ
อืม ครับ
เท่านี้ก็ดีมากๆแล้วครับ
อ๋อ ครับ พร้อมก็คงยังไม่ได้ จำวัดนะรอให้ประชุมเสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาที่นี่
ครับผม
อ๋อ
ก็อีกสักพักหนึ่งครับกว่าจะประชุมเสร็จนะครับ
อืม ครับอืม วันนี้ร้อนก็ร้อนนะครับอาสาสมัครทุกฝ่ายเหนื่อยหมดแต่ทำไม มันเหมือนมีอะไรขับเคลื่อนให้เขายังดำเนินกิจกรรมต่อไปยังที่ไม่มีหยุดแล้วก็พักเลยครับ
ความสุขนะความสุขใจเนี่ยมันสามารถจะเกิดขึ้นท่ามกลางความเหนื่อยกาย อันนี้มันเป็นสัจธรรม เหนื่อยกายเนี่ยแต่ว่าสุขใจเนี่ยเป็นไปได้ และความสุขใจเกิดขึ้นได้เมื่อเราได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า นะ หรือโดยเพราะเรารู้จักวางใจให้ถูกต้อง เช่นเมื่อเรามาปลูกถั่วนะมาปลูกต้นไม้เนี่ยอากาศจะร้อนนะแต่เราลองนึกถึงต้นไม้ที่มันจะงอกงามแล้วมันก็จะกลายเป็นไม้ใหญ่ แล้วก็จะ ร่มครึ้ม แล้วจะเรียกสิงสารสัตว์กลับคืนมา พอเราคิดแบบนี้เนี่ยนะ จะเกิดจิตใจที่มีความหวังมีกำลังใจ ใจมันจะเย็นลง
ครับ
อากาศร้อนเนี่ย กายร้อนก็จริงแต่พอเราคิดแบบนี้เนี่ย เรามองไปถึงอนาคตที่มันจะเกิดจากการกระทำของเราในวันนี้เนี่ย อาตมาเชื่อว่าจะทำให้ มีความสุข นึกภาพอนาคตที่มันเขียวขจีเนี่ยใจเราก็จะพอสดชื่นไปด้วย
ครับ
และพอสดชื่นเนี่ย ไอ้ความร้อนของแดดเนี่ยมันก็มีความหมายน้อยลง ก็ขอบคุณนะจิตอาสาทุกท่านที่ได้มา ร่วมกันทำที่เป็นประโยชน์ต่อภูหลงมาก แล้ว คงได้มีโอกาสมา ทำอะไรดีๆร่วมกัน อีกครั้งหนึ่งและอีกหลายครั้งไม่เฉพาะที่นี่นะที่อื่นก็ได้นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่าน ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพขอเจริญพร
18 มิถุนายนนะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงต้นฤดูฝนแล้วนะครับ แผนการฟื้นฟูป่าระยะยาวก็เริ่มต้นขึ้นทันที นั่นก็คือการปลูกป่านะครับ ซึ่งเช้าวันนี้ก็มีจิตอาสาจากหน่วยงานต่างๆ มาร่วมปลูกป่ากว่า 400 คนนะครับ โดยจะร่วมกันลงกล้าไม้กว่าหมื่นต้นในพื้นที่ 55 ไร่นะครับ ซึ่งก็อยู่บริเวณแปลงปลูกป่าด้านทิศเหนือของภูหลงนะครับ แม้ป่าในด้านนี้จะถูกเผาทำลายไปเมื่อ 2 เดือนก่อนนะครับ แต่ในวันนี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดก็ละลานไปด้วยสีเขียวของไม้ป่าและไม้ปลูกนะครับที่แตกหน่อขึ้นมาใหม่ รวมถึงถั่วนานาชนิดนะครับที่บรรดาจิตอาสาได้ร่วมกันหยอดไว้เมื่อเดือนก่อนก็ผุดขึ้น และสามารถแย่งชิงพื้นที่จากหญ้าคาและหญ้าพงได้ครับ
นี่จะเป็นตัวแดงเลย
อืม
จะเป็นเคียเป็นเถาขึ้นมาก็จะมาคุมหญ้าตัวนี้ไว้
ครับ อันนี้ถั่วแดงขึ้นมาประมาณสักฟุตหนึ่ง
หญ้าไม่จะขึ้นครับตัวแดง ครับไปเรื่อยมันจะไปเรื่อยครับมันจะเป็นเถาไปเรื่อย
อ๋อ ครับ และอันนี้เหรอครับพ่อ
อันนี้ตัวเทียงจะอยู่ได้ปีเดียวครับ
ที่ปลูกปอเทืองนี่คุณสมบัติของเขาคืออะไรครับ
ก็ให้ปุ๋ยให้ดินครับให้ดินดีครับ
ให้ดิน และนี่ที่ทีมงานที่คณะกรรมการเนี่ยประเมินในการหยอดถั่วเนี่ย ผลมันถือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ว่าดีครับก็ว่าดีมากเลยครับ
อันนี้1 เดือน
ดูมันขึ้นดูแต่ท่วมหญ้าแล้วครับ
ครับ ถ้าถั่วขึ้นมามากขึ้น หญ้าก็จะตาย
หญ้าก็จะถอยลง
ก็จะถอยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าบริเวณพื้นที่ตรงนี้ถ้าเราไม่ มาหยอดถั่วเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นยังไง
ก็หญ้าขึ้นแหละครับ หญ้าจะขึ้นเหมือนหญ้าตรงนั้นแหละเนี่ยจะมาเรื่อย
แล้ววันนี้ที่มาปลูกป่ากันเนี่ยปลูกบริเวณไหนของแปลงถั่วอย่างเงี้ยครับพ่อ
ปลูกไปตามร่องเลยครับตรง สับถั่วไปเลยครับ
ทำไมต้องปลูกบริเวณตรงแปลงถั่วตรงนี้ครับ
ก็ปลูกให้เป็นพี่เลี้ยงของถั่วไปอีกให้
อ๋อ ถ้าป่าเนี่ยเป็นคนป่วย ผ่านมา2 เดือนเนี่ย ป่าในตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับ
คือเมื่อ2 วันที่แล้วนี่นะรอบตัวเราเนี่ยนะมันจะเห็นแต่ซากต้นไม้ที่ ดำเป็นตอตะโกมันเหมือนกับเต็มไปด้วยความตายมันไม่มีซากมันไม่มีเงาของชีวิตเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วนะว่ามันมีชีวิตขึ้นมาสีเขียวนั่นคือสีของชีวิต ในสิ่งที่ พวกเรามาทำกันในวันนี้นะก็คือเป็นการช่วยเสริมพลังชีวิตของป่าภูหลงให้เพิ่มพูนขึ้นเพื่อที่เขาจะได้มีกำลังในการ ฟื้นฟูตัวเอง
ครับ
และเราก็ป่าเนี่ยมันจะมีชีวิตชีวาอย่างสมบูรณ์เนี่ยก็ต่อเมื่อ มีต้นไม้ใหญ่เนี่ยปกคลุมจนกระทั่ง มันไม่มี ช่องว่างให้หญ้า ซึ่งจะเป็นเชื้อไฟเนี่ยนะเกิดขึ้นได้ เราก็พยายามนะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเราไม่รอแต่ว่าเราช่วยทำด้วย
ครับ
ไฟป่าครั้งนี้นะมันเป็นอุบัติภัยที่ร้ายแรงสำหรับภูหลงจะเรียกว่าเป็นเคราะห์ก็ได้นะแต่เป็นเคราะห์ที่เราไม่ได้ท้อแท้แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแม้ว่าจะเกิดความสูญเสียเนี่ยแต่เราก็ได้พบสิ่งดีพบความงดงามมากมาย จากผู้คนนะ ที่มาช่วยกันทำให้ไฟเนี่ยมันยุติแล้วก็ทำให้การฟื้นฟูป่าเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าในที่สุดเนี่ยไฟนี่มันดับเพราะว่าน้ำใจจากผู้คนเนี่ยหลั่งไหลมานะน้ำใจเหล่านี้แหละนะที่มันจะสกัดกั้นไม่ให้ไฟเกิดขึ้นได้หรือถึงเกิดขึ้นก็จะสิ้นสุดลงอาตมาก็เลยได้แง่คิดว่าจริงอยู่นะน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ แต่น้ำใจเนี่ย ย่อมชนะไฟทั้งปวงไม่ว่าไฟที่เป็นเพลิงไหม้นะป่าหรือว่าไฟโทสะนะไฟ แห่ง โลภะนะ อาตมาเชื่อว่ามันก็จะดับได้นะด้วยน้ำใจ
ก็ด้านหนึ่งก็เป็นการปลูกป่าปลูกต้นไม้ลงไปบนผืนดินนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งที่เป็นนามธรรมแล้วก็เป็นด้านที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือเป็นการปลูกความรักต้นไม้รักธรรมชาติความเข้าใจในความสัมพันธ์เกื้อกูลกันของระบบนิเวศลงไปในจิตใจลงไปในความรู้ลงไปในปัญญาของทุกคนนะครับซึ่งด้านนี้ก็มีส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะทำให้ต้นไม้หรือว่าผืนป่าถูกรักษาไว้ได้นะครับ
สิงห์สร้างค่าย ค่ายสร้างคนโครงการที่ 20
ชมรมเด็กดีมีที่เรียนของเรานะครับรวมตัวกันโดยเป็นนักศึกษานะครับที่เข้ามาในโครงการช้างเผือกครับแล้วก็นักศึกษาทุกคนก็จะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นชมรมนะครับ วันนี้นะครับเรา มาฟื้นฟูมาแก้ไขปัญหาจาก ไฟไหม้นะครับที่หมู่บ้านแม่จะนะนะครับ ซึ่งที่เนี่ยประสบปัญหาไฟไหม้ กว่าเกือบ 60 หลังคาเรือนนะครับ ซึ่งประชาชนกว่า 300 คนเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับ ซึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ เป้าหมายของค่ายครั้งนี้นะครับอันแรกเลยนะครับ คือเราขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูเพื่อสร้างแผ่นดินใหม่ให้กับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
อยากเข้ามาช่วยฟื้นฟูเข้ามาให้กำลังใจกับคนในหมู่บ้านให้เขาสู้ต่อไปค่ะ
พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่นะครับท่านผู้ชมครับทุกคืนวันอังคารเวลา 3 ทุ่มตรงทางช่อง 9 MCOT HD ครับสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา แค่อยากจะบอกว่าโลกใบนี้ คนสู้อยู่ตรงนี้ ฉันจะไปค้นมา คนคุณค่า คนคนคน คนคนคน คนคนคน